บริษัทเชียงใหม่วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด ฤกษ์ดี ย้ายเข้าสำนักงานใหม่ วันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายไพรัตน์ โตวิวัฒน์ กรรมการอำนวยการ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริษัทเชียงใหม่วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด หรือ ซี เอส อี ถือฤกษ์ดี นำพวงมาลัยดอกดาวเรือง และเครื่องสักการะพระพรหมและศาลตายาย ในการย้ายเข้าสำนักงานใหม่ ณ อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่ สอง ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยที่ตั้งสำนักงานใหม่ดังกล่าว เป็นทำเลอยู่ในใจกลางเมือง มีพื้นที่กว้างขวาง และสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ร่วมกันของภาคการศึกษา รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถของภาคเอกชน นำไปสู่การพัฒนาทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ภาคเหนือ หลังจากพิธีสักการะพระพรหมและศาลตายาย คณะกรรมการบริษัทได้ร่วมประชุมเพื่อหารือแนวทางในการดำเนินกิจกรรมและวางแผนโครงการเพื่อสังคมต่อไป วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน